ดีครับผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามีโอกาสมาอยู่ที่ Bubble in the Forest นะครับพุทธมณฑลสายห้านะครับซอยเจริญธรรมข้างหน้าวันนี้เขามีงานเปิดตัวรถ Ferrari สองคันเต็มๆแล้วก็จะบอกว่าวันนี้ดรยุ้ยกันทิชาฉิมสิรินะครับมีดีกรีเป็นนางงาม Missus Universe สองพันสิบหก ด้วยอ่าวันนี้เขาบอกว่ามีงานเปิดตัวรถหรูนะครับแต่ตอนนี้เราจะพาไปที่ Bubble in the Forest ก่อนว่าที่นี่เขาเหมือนกับเปรียบเสมือนกับว่าเป็นมาลดีฟเมืองไทยอ่าแต่ตอนนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าของกันก่อนดีกว่าเราเดินตามไปหาเขาแล้วนะครับสวัสดีครับนี่เจ้าของร้านนั่นเองขอแนะนำตัวอีกนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเคสนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Bubble the Forest Cafe ค่ะ
อ่าที่นี่มีบริการเปิดมากี่ปีแล้วเอ่ย
เปิดมาประมาณหนึ่งปีครึ่งแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่วันนี้เป็นการจัดงานที่มาลักษณะที่นี่คือชอบน้ำสีเขาบอกว่าที่นี่เป็นไฮไลท์สีอันนี้ได้แต่ใดมาเนี่ยเล่าสิ
เสกค่ะ
เสกอืมเสกเก่งมีเวทมนต์ด้วยตามเพลงนั่นเองไม่ใช่อ่ะ
มีเวทมนต์ ใช่ค่ะ <laughs>
ก็คืออ่ะบรรยากาศที่นี่มีบนพื้นที่เท่าไหร่เอ่ย
ทั้งหมดนะคะ มีพื้นที่เจ็ดไร่รวมจอดรถแล้วค่ะ
โอ
ก็มีมีโต๊ะประมาณเกือบร้อยโต๊ะรองรับลูกค้าค่ะ
้ ร้อยโต๊ะเห็นแบบนี้ร้อยโต๊ะเลยเหรอ
ใช่ค่ะ กว้างใหญ่ค่ะดูดูเหมือนจะไม่ถึงร้อยแต่ว่าถึงค่ะใช
ที่สุดเลยเนาะ ถึงร้อยเนาะสถานที่จอดรถพอเพียงไหมฮะจุได้กี่คัน
่ จอดได้ประมาณร้อยห้าสิบคันค่ะ
ร้อยห้าสิบคันแต่ถ้าบอกว่าคนจะจะมาจัดปาร์ตี้ตรงโซนนี้มีกี่โซนเอ่ย
จริงๆ เรามีทั้งหมดเอ่อจะมีโซนห้องแอร์โซนข้างห้องแอร์
อือหือ
แล้วก็จะมีเป็นโซนกระท่อมริมน้ำทั้งหมด มีประมาณเอ่อยี่สิบกว่าซุ้ม แล้วก็จะมีศาลาสองชั้น
ยี่สิบกว่าโซน อ่าฮะ
แล้วก็มีสะพานกันน้ำเป็นไฮไลท์ตรงนี้ค่ะ เป็นเหมือน infinity จริงๆ
และอือหือ
รับลูกค้าได้ประมาณสี่ห้าร้อยท่านเลยค่ะ
เสียโอ้ยนี่จัดงานแต่งได้เลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปโอ้แล้วเคยจัดงานแต่งเราด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะจัดงานแต่งหนูเป็นงานแรกค่ะอ่า
อ่างานแรกเปิดตัวแต่งเมื่อไหร่เอ่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะรอเขามาขอก่อนรอเขามาขอก่อน
เดี๋ยวก่อน เราเอาเราเอาก่อนโอเค อ๋อคนนั้นออกเมื่อกี้นี่เองโอเควันนี้เราพาไปชมบรรยากาศดีกว่าว่าบับเบิ้ลมีอะไรให้ดูบ้างเข้าไปดูเลยครับ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ่ะตรงไหนอ่ะดู
ข้างบนชั้นสองสวยมากค่ะ
ชั้นสองสวยมากอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดู
ปังมาก
ขึ้นไปเร็วนะคนนั้นนะชั้นสองตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ถ่ายรูปสวยด้วย
ไฮไลท์ ใช่ค่ะคือทุกคนคือแบบจับจองชั้นสองเพราะว่าเป็นวิวแบบพาโนรามาทั้งร้าน
โอ้โห อ่ะ อ๋อฮะครับอ๋อโอเคเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าลูกค้าเต็มเลยแล้วเนี่ยคุณคุณดูดูมองมองมองไปดูความความซีวิไลความเอ่อเป็นมาลดีฟใช่ไหมมาลดีฟเมืองไทยใช่ไหมอ่าอ่าฮะได้ครับเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้คือเป็นที่นั่งเล่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ นี้ลงได้ค่ะลงได้ค่ะ
โอ้เสี่ยวเหมือนกันเนาะแต่ลองดิเราเอาลองโชว์ซิลองโชว์ซิเอาก้นลงไปก่อนนะครับโทรศัพท์วางไว้เอาก็เรียกว่านี่นี่
โชว์นะ เดี๋ยวโพสท่าให้ดูนะคะ
โพสให้ดูได้ด้วย
นี่
นี่เอาสวยจริงโอ้ยสวยจริงสวยในกล้องสวยจริงๆโอ้โหบรรยากาศดีมากอ่ะลองดูครับลอง
เชิญนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่าไฮไลท์ข้างหลังเป็นอะไรนะคะ
เป็นบอลลูนค่ะคือเราได้มาขึ้นยานแม่กันตรงนี้โดยไม่ต้องไปไกลถึงเชียงรายเชียงใหม่หรือว่าตุรกีนะคะบับเบิ้ลก็มีบอลลูนค่ะ
บอลลูน อ่าฮะ โอ้โห อ่ะ โอ้โหอันนี้คือเปิดรอเลย
เปิดรอเลยค่ะเชิญขึ้นยานค่ะถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ขึ้นไปแล้วถ่ายรูปได้เลย ยานจอดแล้วผู้ชม เอาเหมือนจริงเหมือนจริง อ่ะลอยเลยครับลอยเลยลอยเลยเออไงล่ะเออ
ลอยไปด้วยกันนะคะคือเวลาถ่ายก็จะแบบว่าให้คือเหมือนแบบเราลอยอย่างเงี้ยก็คือช้อนกล้องหน่อย
อ่ะฮะเราลอยอยู่ อ๋อ โอเค กิจกรรมอันนี้คืออะไรเอ่ย
จะเป็นไข่นกกระทาค่ะ แล้วก็เป็น
ไข่นกกระทา
แล้วก็เป็นทะเลตกครกค่ะ
ทะเลตกครกด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือใส่นกกระทาเข้ามาก่อนแล้วก็เป็นทะเลตกครกใส่เข้าไปเป็น detail gimmick อีกรอบหนึ่งถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนเป็นคนละตัวกันค่ะพี่
ไม่ใช่ด้วย เป็นคนละตัวกันด้วยโอเคอ่ะงั้นเรามาลองวิธีการทำมาทำให้เออที่เดียวกันเลยเดี๋ยวพี่ทำตาม
ใช่ค่ะ
เรามาดูวิธีการทำกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้อันนี้ใส่น้ำมันแล้วนะคะ
ใส่น้ำมันแล้วนะร้อนแล้วด้วยอ่า แหมกิมมิคที่นี่เขาบอกว่าบรรยากาศดีแล้วก็สถานที่สวยอาหารอร่อยด้วยราคาไม่แพงจับต้องได้ด้วยนะครับอันนี้ต่อเข้าไปแล้วสุกเร็วมากๆคุณพี่ ทำกันทันไหมอันนี้คือหมายถึงว่าสมมติว่าลูกค้าสั่งแบบนี้ก็เป็นกิมมิคในร้านได้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเป็น
อ๋อโอเค
feel เหมือนนั่งนั่งเล่นค่ะพี่แล้วก็ทำไปเพลินๆ
นั่งเล่นอยู่ที่บ้านอ่านอกจากว่าเป็นมาลดีฟแล้วก็ยังมีขนมไทยมัน match กันดีเหลือเกินตรงนี้ วันนี้ยังไงยังไงวันนี้ยังไงเรามาร่วมงานอะไรเอ่ยไหนบอกสิ
ก็วัน วันนี้นะคะก็เป็นงาน เรียกว่าฉลองวันรับรถ
วันรับรถ
อ่าใช่เอส
กี่คัน
กี่คันโอ้ตอนนี้เต็มเยอะหมดแล้วนะเออนับไม่ถูกเลย
อุ๊ย โอ้จริงมากโอ้ย อันนี้คือ Ferrari รุ่นอะไรครับเขาเรียกว่ารุ่นอะไร
รุ่น เอส เอฟ เก้าสิบ ค่ะ ซึ่งมีความแรงแรงมากหนึ่งพันแรงม้า
จริงมาก เราจะได้นั่งคนแรก
ใช่
แต่แอบบอกนิดนึงในรถในกระเป๋านี่มีอะไร
ในกระเป๋าเหรอ ในกระเป๋าก็เป็นรูปหัวใจสงสัยไว้ใช่ไหมว่าทำไมต้องหายใจ
เออตรงคอนเซ็ปต์ ทำไมต้องหัวใจ
ก็ heart to heart ไงเฟอร์รารี่ก็ต้องมากับ
ขายของอีกแล้วครับ มา
heart to heart นะคะ
เก่ง ตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยนึกว่าตลับยาไม่ใช่
เอ
<laughs> กุญแจรถนั่นเองเราลองเครื่องเลยไหม
<laughs> เป็นกุญแจ อ่าได้ได้ได้
อ่ะป่ะเอาเราไปดูข้างในดีกว่ารถมันเป็นยังไงอาระ
อ่ะ ไปดูข้างใน
ขออนุญาตแหมเป็นบุญก้น
เอ้ย
เปิดยังไงก่อน
อ่าเปิดเปิดเปิดข้างๆเออเปิดข้างๆนะคะก็
เปิดเออเออเอ้ยเปิดเป็นนะเปิดเป็นนะ อ่ะกล้องเข้ามาเลยครับ
ข้างในข้าง
เข้ามาดูความข้างในก่อนอ่ะ
ข้างในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยด้ายสีแดง ซึ่งด้ายสีแดงก็จะตัดกับสีดำพอดีนะคะ
อ่า อืมข้างในหรูมากเลยอะ
ใช่ เฟยลองนั่งดูสิลองลองนั่งลองนั่งอันนี้นะคะก็เลยลองเข้าไปนั่งดูนะคะ
ลองนั่งดูอุ๊ยขออนุญาตหย่อนก้นนะครับ อ่ะพี่ลองอือหือ
แล้วรู้ไหมว่ารถคันนี้มัน
ยังไง
ขณะในที่เราขับไปนะคะเราสามารถเปลี่ยนโหมดนะคะ
อ่าฮะ
มันจะมีโหมดไฟฟ้า
โอ้
ถ้าเกิดโหมดไฟฟ้าเนี่ย เราก็จะใช้ไฟฟ้า แต่ถ้าเกิดเรามาเป็นโหมดใช้น้ำมันนะคะ
อือหือ
รถจะชาร์จเองโดยที่เราไม่ต้องเสียบไฟนั่นเอง
โอ
พ้อ พอแบตเตอรี่เต็มปุ๊บไฟก็จะบอกว่าตอนนี้ชาร์จแบตเต็มแล้วนะอะไรอย่างนี้
อือหือ โอ้สบายอ่ะดิตัวตัวข้างในหรูมากนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถึงมันจะเป็นสไตล์พี่วิก็เหอะ <laughs> แต่หรูจริงแต่หรูจริงสวยจริง
เออ ราคาจ้ะ
อยากฟังเสียงราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่วะแหละไปทำราคา
ราคา เออเก้าหลักนะมาก
เก้าหลักเลยเหรอ
มากกว่าสี่สิบห้า
อุ้ยสุดอ่ะ
เออมากกว่าสี่สิบห้า
เนี่ยทำมาทำบุญมาดีอะเขาบอกว่าเดี๋ยววาสนาดีอยากฟังเสียงจังเลย
ใช่ ค่ะ อยากฟังเสียงนะ
อ่าอยากฟังเสียงจังเลยลองปิดประตูก่อนไหมแล้วได้ฟังเสียงนะไปดูฝั่งนี้แล้วกัน
อ่าอ่า ใช่
เปิดเพลงอย่าบอกเปิดเพลง Heart to Heart ด้วย
เปิดเพลงดีเจอยู่
อ๋อโอเคเอาที่เราไปนี่มา
เวเวลาเราเวลาเราเปลี่ยนโหมดเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
แป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็ส
อุ๊ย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 แอบสะดุ้งเล็กน้อย
เอ
ขอความแอร์แรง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 
ไหม
เล่นเข้าไปพี่ยุ้ยเล่นเข้าไปเออเสียงมันดีแน่นตึ๊บจริงๆเลยอ่ะเข้ามาดูข้างในดิระบบปฏิบัติการของมันคุณผู้ชมคุณมาดูอ่าใครที่อยากได้นะ
อ่ะ อ่ะ อ่าใช่ ข้างใน คันนี้ก็คือวิ่งมาก็ชาร์จไปแบตก็จะเต็มไปด้วยแล้วก็น้ำมัน
โอ้จริงมากเออดีดี
นิดเดียวอะค่ะ
น้ำมันนิดเดียวคือประหยัดน้ำมันด้วยอ่ะคุ้มอ่ะ
อ่าอ่าลองเครื่องเสียงนิดนึงลองเครื่องเสียง
ลองเสียอ่ะ เออ ไม่ต้องใช้ลำโพงครับคุณผู้ชม เออเออเออ สุดติ่งกันเองเปล่า ที่สุดของเรา พอเถอะเดี๋ยวข้ามบ้านเขาติ เดี๋ยวข้ามบ้านเขาว่ากันอ่ะวันนี้เราก็วันนี้เขา
อันนี้ อันนี้ให้ลอง
ให้ลองเนาะ
เอ่อเรียกว่าลองลองเครื่องเสียงแล้วก็ลองเครื่อง
อ่าฮะ
แล้วเมื่อกี้แอบกดมานิดนึงโอ้โหเกือบเกือบจะสองร้อยแล้วแล้วก็เลยเบาลงนิดนึง
ก็เบาลงเนาะโอเคอ่ะ
อ่าใช่
อันนี้อ่ะถามนิดนึงคนบอกว่าอยากอยากได้รถพี่ยุ้ยอ่ะมันเป็นแรงบันดาลใจคือยังไงเราเป็นคนชอบความเร็วและชอบรถสวยแล้วยังไงต่อ
ไป ก็จริงๆแล้วเวลาเราจะทำอะไรก็ตามนะคะรถมันก็เหมือนกับเรียกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกตัวเรานะคะเพราะว่าสไตล์รถคนเนี้ย
อ่าฮะ อือฮึ
character คนเราจะเป็นแบบไหนแบบไหนก็ดูที่รถได้
อือฮึ อ่า
และอีกอย่างหนึ่งยุ้ยเชื่อว่ารถเฟอร์รารี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่มาเติมเต็มในชีวิตยุ้ยเพราะทุกครั้งที่ขับก็คือสนุกมากแล้วเวลาไปไหนก็มีแต่คนถ่ายรูป
อ่าถูก
เออไปนึกออกไหมเวลาเรานั่งเรานั่งอยู่ในรถเราก็รู้สึกว่า
ใช่เข้าใจ เข้าใจเลยเข้าใจดี
เฮ้ยดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันเป็นความสุขที่แบบเอ้ยมันไม่ได้แบบ
เออเออจริงจริงจริง
สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะเวลาเราไปไหนมาไหนมันก็ทำให้เรามีความสุขเวลาเรานั่งอยู่ในรถ
อ่าฮะ มีความสุขเนาะ สมมติใครที่แบบว่าแอบเห็นพี่ยุ้ยเป็นแรงบันดาลใจอยากได้รถแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะเก็บตังค์เหรอคะ
ต้อง ต้องทำยังไงอ่ะอ่ะอันดับอันดับแรกอันดับแรกอันดับแรกเราต้อง
ต้องทำใจ อ่ะ
control หัวใจเราได้ได้ก่อนว่า
อืม
เอ้ย อันอย่างอื่นต้อง stop ไว้ก่อนแล้วก็มาโฟกัสที่รถก่อนเพราะว่าการซื้อรถมันใช้เงินจำนวนเยอะ
อ่า อือหือ
อย่างซื้ออุปกรณ์ accessory เนี่ยมันใช้เงินนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องรู้จัก ถ่ายเทน้ำหนักค่ะอันนู้นเบาไปก่อนแล้วมาหนักอันนี้ก่อนค่ะ
อ่าฮะ อ่า แม่
ถ้าเกิดว่าเราไปแรงกันทั้งคู่นะคะโอ้โหเงินเงินมันก็เงินมันจะไม่พอนะคะแล้วก็ก็มา
เงินเราจะไม่ไหวอ่าใช่ ก็เมเนจดีๆนะพี่ยุ้ยเนาะ
เราก็มาลงตรงนี้ก่อนเพราะว่าเอาอะไรที่มันดูแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วดูดูแล้วแบบอุ้ยจึ้งอ่ะ
อ่า เป็นชิ้นไม่อ่านก่อน เอ้ย
จึ้งไหมอ่ะ
อันนี้จึ้งจริง สวยจริงไม่อยากลงเลยได้ไหมอ่ะเออ
<laughs> เออใช่แล้วข้างในข้างในข้าง
อ่ะ ข้างในข้างในยังไง
ข้างใน
ดูคุณดูคุณดู เอสเอฟ
จริงๆรู้ไหมคะว่า
เก้าศูนย์
พิสตาปิโลติเนี่ยจะมีจอเฉพาะคนขับ
อ่าฮะ
แต่ว่า
อือฮึ
เอส เอฟ เก้าสิบ เนี่ยมีจอให้สำหรับ passenger คนที่นั่งอยู่ข้างๆสามารถเปิดเพลงเลือกอะไรกดได้
โอ้โห ดูนี้ได้
เล่นแล้วตอนนี้ จัดน่ารักดีนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะเจริญเจริญ
สวัสดีสองสาวสองท่านนะสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงละกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เมธิชาค่ะ ศิลปินจากค่ายทอมนีมิวสิกนะคะ
อ่าเป็นนักร้องนั่นเองอาจารย์
สวัสดีค่ะบอลลูนสตาร์ค่ะ ตอนนี้เป็นศิลปินสังกัดไม่มีสังกัดค่ะ
ไม่เป็นไรร้องเพลงได้ไม่เกินเจ็ดพยางค์ร้องร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่การจะพยางค์
อ่า
ไม่ลิขสิทธิ์เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อ
ยังไงดีครับ
ยังไงดี
เจ็ดพยางค์เดี๋ยวนะ
ยังยังอะไรดีล่ะ
ยังไงดี
โอมสิทธิท้าวเฟินเจริญ
คอโอเคอ่ะอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งขอต่อพยางค์ต่อเลยแล้วกัน
ใช่เหรอ มันก็มันก็ต่อไม่ใช่เหรอไม่ได้สิ
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้สิ
เดี๋ยวโดนตัด
อ่ะเดี๋ยวโดนตัดอ่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์หนึ่งว่าวันนี้เนี่ยเห็นรถพี่ยุ้ยแล้วที่บ้านเรามีรถแบบนั้นไหม
อืมเป็นโมเดลก่อนแล้วกันเนาะ เราก็
เป็นโมเดลก่อน
ใช
มาดู
เราสะสมโมเดล
่
ดูลูกๆคำคำๆ
เหรอ
<laughs> ใช่
มาดูครับเมื่อกี้ได้ลองนั่งไหม
มาลูกๆคำค
ยังเลยค่ะอยาก
ยังเลยนะเอาต้องลองนั่ง
ำ
ลอง
นะ
ได้แบบเดินไป
มาก
เมื่อกี้จะบอก
แตะฝากระโปรงเป็นบุญ
ขาติดหัวติดนะ
อ๋อ
แอบโหลดนิดนึงจะบอกว่าข้างในสวยมากแล้วก็มีความชื่นชอบรถเป็นการส่วนตัวไหม
อืม ใช่ค่ะจริงๆชอบมากแล้วรถก็สวยมากๆ
ชอบมาก
และยิ่งสีที่พี่ยุ้ยเลือกมานี่คือแบบ
นี่คือสีถูกสลบของเรา
เด็ด
ก็ดูสิคะ
ดอกและแดงแบบตามคอนเซ็ปต์จริงๆเอามาด้วยอ่ะวันนี้อ่ะแอบเมาส์นิดนึงว่าพี่ยุ้ยรู้จักมานานหรือยัง
อะไรแบบนี้เออ
ส่วนตัวบอลลูนเนี่ยเพิ่งรู้จักพี่ยุ้ยเลย เพราะว่ารู้จักผ่านเมย์แต่คือแบบประทับใจมากครั้งแรกที่แบบมาเจอพี่ยุ้ยแล้วคือพี่ยุ้ยแบบเป็นกันเองมาก
อ่า อ่าฮะ อืม ที่สุดจริงๆเหมือนรู้จักกันมานานพอทักกันนะ
แล้วคือแบบ ใช่ จริงแล้วคือแบบแม่ก็แบบแอล
ใช่
เออเออ
เอิญสุดแบบว่าพูดจาภาษาเราเราใช่ก็เลยรู้สึกแบบว่าประทับใจพี่ยุ้ยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลย
เขาจะเออเออเข้าใจได้อ่าฮะ เธอเป็นใครเนี่ยแล้วฉันไม่สนิทกับเธอตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วนางไม่ถือตัวด้วยเป็นคนน่ารักจริงๆเป็นคนน่ารัก
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนน่ารักแล้วก็คือแบบว่าอยากทำอะไรทำ
อ่า ทำเลยอ่ะ
ใช่
ได้แอบไปเที่ยวที่ฮาร์ททูฮาร์ทเขาใหญ่หรือยัง
นั่นหมุยพี่พี่ยุ้ยชวนหลายครั้งมาก
ยังไม่เคยไป ต้องเตรียม
แต่บอกก่อนว่าเออเราเราเคยเรา
ต้องเตรียมบิกินี่นะ
ต้องเลยใช่ไหมคะ
ต้องเตรียมเลย
เราเต็มบิกินี่
เพราะยังสวยจริงถ่ายรูปสวยจริงบันทึกภาพดีด้วย
โอเค แบบ ใช่ใช่ใช่คือ
แอบแอบแอบไปส่องมาแล้วค่ะ
แอบไปส่องมาแล้วนะ
ใช่
พี่ยุ้ยส่งมายั่วตลอดเวลาแล้วอีกอย่างเห็นบอกว่ามีการจัดคอนเสิร์ตของพี่ยุ้ยเองด้วยอะไรอย่างนี้เออเดี๋ยวก็เตรียมตัวอยู่
เยอะอ่ะแล้วมีโอกาสต้องไปอืม อ่ะ จัดไปแล้วด้วยรอบนึงแล้วตอนนี้นางเพิ่งกลับมาจากลาสเวกัส
อ่
แล้วก็แล้วไป
ใช่
า
เรียนมาเดี๋ยวต้องมีแบบสิ้นปีต้องมีเดี๋ยวไปจะปาร์ตี้ที่นู่น
รับรองว่าแซ่บกว่าเดิมแซ่
อ๋อ เราจะเจอกันอีก
แน่นอน
บขึ้น
ใช่ไหมคะอ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปจัดเดี๋ยวจัดธีมแน่นอนอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวอวยพรพี่อยู่นิดนึงแล้วกัน
จะเจอแซ่บกว่านี้ ค่ะก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ กับรถคันใหม่ก็ยังไงก็อยากจะให้
อ่า มารับน้องบ้างนะ
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ยุ้ยทำอะเมย์เห็นอยู่แล้ว ในเรื่องของความพยายามความความ
อ่า ความตั้งใจเนาะ
friendly ความน่ารักของพี่นะคะ ยังไงเมย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็อยากให้พี่ น่ารักน่ารักมีไปไหนมีแต่คนรักแบบนี้ตลอดไปค่ะ
อย่างนี้ตลอดไป
ใช่แล้วก็
อ่าโอเคอ่าครับ
ขอให้แบบรวยๆเฮงๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไป รถนี่ก็คือแบบว่าต้องสะสมไปเลยเป็นคอลเลกชัน
มีแล้วก็มีอีก เอาจากปากซอยยันท้ายซอยเลย
เออ
ใช
จ้ะพี่
่
ใช่
ให้เต็มที่
ต้องจัดไปเลยนะคะก็ขอให้พี่ยุ้ยประสบความสำเร็จแล้วก็น่ารักกับน้องๆ
โอเคมา
แบบนี้ตลอดไปนะคะ
มีครอบครัวที่น่ารักด้วยเออ
นะ
สามีรักสามีหลงเพียงเออ
โอ้โห เขาทำด้วยอะไรก่อนเนี่ย
ใช่ไหม
มีบ้างไหมเล่าอ่ะเปิดตัวเลยไหมงานนี้เอามาหาที่งานนี้หางานนี้หางานนี้
มาแถวนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาเริ่มจากฝั่งขวาของเราแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่าออยนะคะ ออยพาซ่านะคะ ปัจจุบันเป็นพิธีกรตัวเองของค่ะค่ะเป็นสุขภาพนะคะกับของพี่นาตั้งสถานค่ะ
อ่าแอบถามนิดนึงพี่เป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ก็มีการเจอกับพี่ยุ้ยรู้จักกันมาประมาณสองปีแล้วก็ไปเยี่ยม
อ่าฮะ ชื่นชอบตรงไหนครับ
ชอบพี่ยุ้ยมากเลยพี่ยุ้ยนะปัจจุบันเนี่ยพี่ยุ้ยก็จะมีงานอดิเรกค่ะก็คือสาวไหมนะคะตอนกลางคืนเราก็จะเห็นกิจกรรมในการสาวไหมนะ
ครับ อ่าฮะ อ่า งานศิลปะมีทุกวัน
อ่าสาวไหม
ยาวตั้งแต่เจ็ดโมงตีหนึ่ง
อ่ะถูกต้องเราก็จะเห็นมาอ่ะร้อยมาร้อยมาร้อยมาแล้วกลายเป็นรูปจากโบบ้างเฟอร์รี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะน่ารัก
อันนี้แฟนคลับตัวจริง อ่าฮะ ครับ ส่วนตัวเป็นคนชื่นชอบรถด้วยไหมครับ
ก็ปัจจุบันสามีนะคะทำช่องรถคาซ่าไทยแลนด์นะคะก็ใช่ก็มีโอกาสได้ไปถ่ายรถอ่ากลุ่มฟังสมบัติ
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ด้วย ของอ๋อห้องตลาดเขาโอเค
อ่า อ่าห้องลับของเขาลงไปมีห้องลับลงไปโอ้โหพี่ยุ้ยไปขัดไปขัดบ้างนะ
ไปมาแล้ว อ่า อ่าฮะ สุดๆมันขัดยังไงเอ่ย
คือความแรงความซุปเปอร์คาร์
ความแรง อ่าใช่
อ่าแต่ตอนคืนเธอก็สาวใหม่
เออเออ
เออ ใช่ไหม
นิดนึงนะบางวันก็แต่งตัวบางวันไม่แต่งตัวแล้วแต่ลมณ์เนอะ
ใช่ไหม อ่ะบางวันก็หวาน
บางวันก็หวานแล้วแต่เอาไงก็สุดพลังเหมือนกัน
อ่ะบางวันก็เปรี้ยว อ่าใช่ไหมล่ะแต่เวลาขึ้นรถปุ๊บเนี่ยขุมกำลังในการเหยียบปรึ้งเข้าไปนะคะบอกว่า
สุดจริงๆ
พี่ยุ้ยคือแบบ ได้หลายแนว
ได้แหละแนวทุกแนวเลยอ่ะ
อ่าจะหวานก็ได้จะเปรี้ยวก็ได้จะเค็มจะมันจะเผ็ดก็ได้นะคะในความพี่ยุ้ยอะ
ได้ โอเค นั่นเป็นความประทับใจนะครับโอเคเอามาอีกท่านหนึ่งครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบญญาเอ่อเบญญาภาพรามนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้กำลังเปิดร้านยาที่กรุงเทพค่ะเป็นเภสัชกรค่ะ
ครับ เป็นเภสัชกรด้วยอ้าววันนี้มาชมรถพี่ยุ้ยเห็นรถพี่ยุ้ยแล้วยังไงบ้างเอ่ยเราที่บ้านเรามีกี่คันละ
โอ้ยคน <laughs>
เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเป็นโมเดลแล้วของจริงด้วย
คัน เอ่อ
เอ่อเอ่อ
รถเล่นรถเด็กเล่น
รถเด็กเล่นตอนตอนวันนี้เรามาลูบๆคำๆไปก่อนนะวันจริงเราได้ของจริงอ่าพูดถึงความประทับใจพี่ยุ้ยนิดนึง
ค่ะ อ่าน้องคือน้องส่วนตัวน้องเป็นแฟนคลับพี่ยุ้ยอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สุดในทุกๆเรื่องที่พี่เขาทำไม่ว่าจะเป็นนักแข่งเนาะพี่เขาก็ก็สุดสุดจริงตอนนี้ก็เริ่ม
อือหือค่ะ ค่ะ อือหือ ก็สุดจริงๆใช่ งานศิลปะ
เอ่อทำศิลปะก็
นักร้องทำมาครบแล้วจริงๆพี่เคยไปเที่ยว
คุณยุ้ยเต็มที่มากใช่ใช่
Heart to Heart เขาใหญ่หรือยังเลย
อ่ายังไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ
ยังไม่มีโอกาสไปนะต้องลองไปดูนะแล้วจะรู้ว่า Heart to Heart เนี่ยเขามีดียังไงรับรองแกจะ present ตั้งแต่หน้าประตูวังจนถึงข้างในเลยทีเดียว
อ่า
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอ๋อหน้าอยู่นี่โอเคสวยหน้าก็สวยก็สวยเอออ่ะแนะนำตัวนิดนึงแล้วกัน
ค่ะชื่อมิลานะคะรัศรินคุณาวุฒิธนพัฒน์ค่ะ
อา
ตอน่นี้อ่าเป็นทั้งอ่านางแบบ เอ็ม ซี แล้วก็นักลงทุนอิสระค่ะ
นักลงทุนเนาะเขาบอกว่าอาชีพเนี้ยนักลงทุนดีเขาบอกว่าลงทุนได้ดีแล้วก็มีเงินไหลเข้ามาทุกวัน
ใช่
เราอะชอบเงินไหลในบัญชีใช่ไหม
อืมชอบมากเลยนอนอยู่ก็แบบว่าเงินไหลเข้าไหลเข้าอะไร
เออ เงินไหลเออยังไงเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าบอกว่าคนที่แบบฉลาดเนี่ยจะต้องแบบเลือกวิธีการลงทุนด้วยเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาหลายๆด้านนะคะเราก็อ่าเรียนจากสิ่งที่ชอบก่อนอย่างมิลามิลาชอบความสวยความงามความทันสมัยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า อ่าฮะ
อ่าพวกแบบ อืมเราก็แบบชอบให้ตัวเองดูดีอะเนาะ <laughs> เราก็จะศึกษา
อ่าฮะเราก็เลือกที่จะลงทุนเกี่ยวกับ อะไรต่างๆนะก็จะเป็นคลินิกก็ได้หรือว่า
อะไรที่เราที่เราดู ใช่
ลงทุนเกี่ยวกับการที่ไม่ได้ผลประโยชน์สูงสุดด้วย
พวก ใช่ค่ะสปาด้วย
แต่มาพูดถึงวันนี้วันนี้นิดนึงวันนี้มาร่วมงานพี่ยุ้ยรู้จักพี่ยุ้ยเก่งงานส่วนตัวล่าสุดจะบอกไปเที่ยวบ้านพี่ยุ้ยมาด้วยยังไงบ้างใส่ชุดว่ายน้ำนี่รู้สึกว่าสระว่ายน้ำกับชุดหนูอะไรเด่นสุด
<laughs> สนุกมาก ไว้ <laughs> จะบอกว่าชอบมากบรรยากาศของเอ่อที่บ้านอาร์ตบายยุ้ยนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าว่างๆน่ะแนะนำเลย คือแบบ
ใช่
ต้อนรับดีมาก
สวย ตอนรับดีนำคนไหน
เขาเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบว่าสุดปัง
อ่าทัศนคติดีด้วย
ไปแล้วแบบว่าเอ่อจะได้ทั้งพลังจากแกด้วยจากเอ่อทัศนคติที่แบบดีๆด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เอ่อบรรยากาศแค่บรรยากาศก็กินขาดแล้วอะ
ค่ะ อืมจริงจริงบรรยากาศดีจริง
เออแบบ
อากาศดีสถานที่สวยแล้วก็มีศิลปะให้ดูด้วย
ต้องไปนะ ใช่แล้วแล้วพี่ยุ้ยเนี่ยเอ่อพี่เขาพาไปที่ Heart to Heart ด้วย
อ่าฮะ
เออเนื้อที่กว่าสามสิบไร่
อ๋ออันนั้นโอเคอันนั้นไปเที่ยวมาเรียบร้อย่แล้วเนาะ
ใช ไปเที่ยวมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหเหมาะกับการแบบจัดเทศกาลแบบงานใหญ่คริสต์มนคริสต์มาสแบบปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ยุ้ยไปได้นะเออ
ชื่นชอบ อ่าฮะ อ่าฮะ แวะเนาะไปได้เลยเนาะโอเควันนี้เราให้น้องมิลาไปทักพี่ยุ้ยก่อนเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีสามสาวแหมสวยทุกท่านเลยนะครับแนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะอภัสราเตชะรัตนชัยนะคะ ปัจจุบันเอ่อปกติเป็นอาจารย์สอนหนังสือนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีทำธุรกิจหลายอย่างค่ะ
อ่าฮะอ่าโอเคท่านต่อไปละครับ
โอเค
อ่าดิฉันวนิดาสุโกศลนะคะอาชีพก็ค้าน้ำมันระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะอ่าท่านละครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ส้มนะคะประภัสสรคงสุวรรณบริษัทพี่นอนเดอะวินเนอร์สองพันสามนะคะค่ะ
โอเคอ่ะวันนี้เรามาสัมภาษณ์นี่เลยก่อนจะบอกว่ารู้จักไปงานกี่งานก็เจอพี่ยุ้ยตลอดเลยพี่ยุ้ยยังไงครับลองแบบแซวแอลเอิญความรู้สึกยังไงชอบชอบความส่วนตัว
คือลูกลูกยุ้ยเนี่ยนะคะก็รู้จักกันเราก็ มีศักดิ์เป็นแม่กับลูกกันนะฮะก็
ค่ะ
เวลาเขาเชิญไปงานเนี่ยแม่ก็จะไปงานเขาทุกงาน
ทุกงานเลยจริงๆเจอทุกงาน
ที่ที่ที่บ้านเนี่ยก็จะไป
อ่ะ
ทุกงานลูกเชิญก็ไป
อ่าฮะ
เขาเป็นเด็กที่น่ารักแล้วที่สำคัญก็คือว่า เขาเป็นเด็กที่พอเขาตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยนะ
อือฮึเขาไปสุดจริง
เขาไปสุดจริงๆเขาจะขยัน ทำมุ่งทำจนสำเร็จ
ๆอ่าฮะค่ะ
ทุกชิ้นงานที่เขาทำไม่ว่าจะเริ่มใหม่จนจบเนี่ยเขา success ทุกชิ้นงานแม่นี่ภูมิใจเขามากเพราะว่าอายุเป็นแค่เท่าลูกลูกลูกชายแม่นะ
ชื่นชมเนาะ อืม
สามสิบแปด
อ่าฮะ
แต่เก่งมากเป็นเป็นเด็กที่ก้าวไกลแล้วก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากแกจะยิ้มตลอดแล้วก็มี
เก่งมากเก่งเหลือเกิน ร่าเริง
มีการหัวเราะเนี่ยเป็นเอกลักษณ์
เอกลักษณ์
โอ้โหเวลาแกหัวเราะฮ่าฮ่าแกจะหัวเราะเป็นเอกลักษณ์
เต็มที่เลย
เต็มเต็มที่แล้วก็เป็นคนที่จิตใจดี
อ่า
จิตใจดีแล้วก็
ค่ะ
เป็นคนที่ nice กับกับกับทุกคนเนี่ย
กับทุกคน
nice มากกับทุกคน
ค่ะ
นะไม่ว่าใครจะแนะนำเลยเขาจะเป็นคน nice มากครั้งนี้เป็นครั้งที่ที่ที่แม่มางาน
อ่าฮะ
เขาออกรถอันนี้ครั้งที่สอง
อ่าฮะสองแล้วโอเคหลังจากงานนู้น
ครั้งครั้งแรกเฟอร์รารี่จัดที่สำนักงานเขาที่กรุงเทพอันนั้นแม่แม่ก็ไปตอนนี้
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะแล้วนี่เป็นแบรนด์บับเบิ้ล ค่ะ
เห็นลูกยุ้ยบอกว่าอยากจะมาจัดที่นี่นะทางเฟอร์รารี่ก็
อ่าฮะ
ตอบรับโอเคนะฮะก็สถานที่สวยงามนะฮะลูกยุ้ยก็คงอยากมาจัดที่นี่
ตอบรับโอเค
แม่ก็ขอให้เขาเนี่ยเอ่อทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญนะฮะเขาเป็นเด็กที่ดีมาก แม่แม่แม่รักเขามากอ่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ค่ะค่ะ
เจนนี่คุณเจนนี่นะคะ วันนี้เป็นไงบ้างมางานของพี่ยุ้ยวันนี้
สนุกมากค่ะ น่ารักมาก แล้วก็มีโชว์ให้ดูด้วยค่ะเป็นทีมเป็นทีมแดนเซอร์ของของพี่ยุ้ยใช่ไหมคะ
อ่า ได้รางวัลอะไรกับ อ๋อ ใช่ค่ะใช่ของพี่ยุ้ยเลย
ใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคอนเสิร์ตของพี่ยุ้ยเนาะแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ใช่ค่ะ สนุกดีค่ะ สนุกดีอาหารอร่อยด้วยค่ะ
ได้ข่าวได้ข่าวว่าจับรางวงรางวัล
รางวัลได้เป็นรูป
ว้า
รูปของพี่ยุ้ยค่ะใช่เดี๋ยวจะเอาไปติดติดบ้านค่ะ
อ่าไหนไหนไหนมีรูปไหมคะ อ๋อชอบไหมคะ
ค่ะ เราชอบค่ะชอบสวยมาก
มิลาก็ อ่ามิลาก็ได้เหมือนกันใช่เรายังออกไปถ่ายรูปด้วยกันอยู่เลย
ได้เหมือนกัน อ๋อใช่ใช่ถ่ายรูปคู่กันค่ะ ใช่
เนี่ยรางวัลนี้ได้แต่คนสวยๆนะ สองเซเลบสาวของงานแล้วนะคะ ไปดูกัน แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นกกระหลัดนะคะ วันนี้มางานร่วมแสดงความยินดีกับพี่ยุ้ยเนาะรับรถ Ferrari เอส เอฟ เก้าสิบ ค่ะ
ค่ะนี่พี่ชื่ออะไร
ค่ะชื่อยุ้ยเหมือนกันค่ะเหมือนกันกับพี่ยุ้ยใช่เป็นยุ้ยเล็ก
ยุ้ย ชื่อยุ้ยนี่ปังเหมือนกันหรือเปล่าโอ้โห
ใช่ ก็มีพี่ยุ้ยเป็นไอดอลค่ะชอบรถเหมือนกันค่ะ
ชื่อยุ้ยนี่แบบ ค่ะ งานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
งานวันนี้อบอุ่นมากมีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะที่รู้จักสนิทกันนะคะ
อ่า
ก็แสดงความยินดีกับพี่ยุ้ยด้วยเนาะขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆเนาะพี่ยุ้ยเนาะ
ค่ะขอให้ขับไปไหนก็ให้เฮงปังๆเลยๆนะ
ค่ะ
ใช่ค่
คะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะกับสาวสวยในงานนะคะสองท่านเดี๋ยวค่อยให้แนะนำตัวก่อน
ใช่ไหมคะคนนี้
อ่า โอเคชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อปิ่นค่ะ
น้องปูค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้มางานอะไรงานอะไร
มางานอะไรเอ่ยคะพี่ปิ่น
มางานรับรถเพื่อนค่ะ เอส เอฟ เก้าสิบ ค่ะ
สวยไหมเป็นยังไงความรู้สึก
รถเหรอคะหรือคน
คนทั้งรถเลยค่ะ
ทั้งรถทั้งคนเลยเป็นยังไง
สวยทั้งรถทั้งคนเเวอร์ค่ะวันนี
อ่ะ เป๊ะเวอร์
้
ปังสุดตัวแม่เลย
ใช่ค่ะงานตัวแม่นะคะ
ใช่ใช่ค่ะรถแรงรถแรง
ใช่ ไปถ่ายรูปมาหรือยังข้างหน้า
เรียบร้อยค่ะไม่พลาดแน่นอน
พี่เหรอจะพลาด โอเคไปถึงค่ะฝากถึงพี่ยุ้ยหน่อยค่ะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆให้พี่ยุ้ยหน่อย
ขอให้เป็นสาว สองพัน ปีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อื มปังปัง
สวยๆรวยๆปังๆเวอร์ๆนะคะพี่ปิ่นเออ
เออโอเค แล้วก็ขอให้เป็นเพื่อนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เย้ ขอบคุณ